ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเสื้อคอปีนป้ายนะคะ มีคนขอมาค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ วันนี้เป็นเสื้อคอปีนป้ายค่ะ ค่ะ เราทำขั้นแรกนะคะ เราทำสร้างแพทเทิร์นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดคอค่ะหนึ่งเซน ปิดเกล็ดคอหนึ่งเซนนะคะ ค่ะ เราทำก่อนนะคะ ปิดเกล็ดคอหนึ่งเซน เราปิดเกล็ดคอนี่คือการการคออ้านะคะ คือเราสร้างแล้วการใส่คอจะได้ไม่อ้าขึ้นมานะคะ จะได้ไม่เปิดขึ้นนะคะ เราปิดเลยค่ะ ค่ะ เราปิดเกล็ดคอได้แล้วนะคะ เราจะมาสร้างคอต่อไปเลยค่ะ คอข้างนะคะ คอข้างเราจะเข้าประมาณสองเซนครึ่งค่ะสองเซนครึ่ง คอหลังหนึ่งเซนนะคะ แล้วเราก็จะวาดเลยค่ะ วาดคอหลังไปที่คอหลังนี้เลยนะคะหนึ่งเซนก่อน แล้วเราจะวาดออกมาปีปีนคอออกจากจุดนี้สองเซนครึ่งเนี่ยค่ะ ประมาณสามเซนครึ่งค่ะ เราจะตีจุดไว้เลยนะคะ การวาดคอนะคะ เราจะลงเป็นคอป้ายนะคะ คอแหลมป้ายลงมา เราจะลงจากจุดบ่าหน้าเนี่ยค่ะ บ่าลงประมาณสักสามเซนค่ะ ให้ตีผ่านลงมาค่ะ การป้ายนะคะ เราจะป้ายออกมาประมาณแปดเซนหรือเจ็ดเซนหรืออะไรก็ได้ค่ะ เราตัวนี้เราจะเอาเจ็ดเซนนะคะ เราตีตรงเลยค่ะเจ็ดเซน เจ็ดเซนตลอดแนวเลยนะคะ นี่ค่ะ ตีตรงมาถึงชายเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะวาดเนี่ยค่ะ ตีจากคอเนี่ยป้ายลงมาตรงจุดนี้ค่ะ ที่ลงสามเซนเนี่ยค่ะ คอเนี่ยค่ะ เราตีเลยนะคะ แล้วก็เราวาดจากจุดนี้ค่ะสามเซนครึ่ง เราตีคร่าวๆลงมาเลยนะคะ ตีคร่าวๆลงมาจากจุดนี้ค่ะ เป็นคอแหลมลงมาเนี่ยค่ะ ตีป้ายลงมาเลยค่ะ ป้ายลงมาได้เลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราจะวัดคอหลังค่ะ คอหลังตัวจุดนี้ได้เท่าไหร่คะคอหลัง คอหลังได้เก้าเซนค่ะ คอหลังเก้าเซน เราก็จะมาวาดนะคะ ตัวนี้ เราตัดช่วงชิ้นหลังออกก่อนค่ะ ชิ้นหลังออกก่อนนะคะ แล้วเราก็หากระดาษค่ะ มาแปะ แปะตรงจุดบนนี้นะคะ แปะเลยค่ะ เราแปะได้แล้ว เราจะตีตรงจุดนี้ตีตรงเลยนะคะ ที่เราได้เนี่ยค่ะ ตีตรงขึ้นไป แล้วเราก็วัดคอหลังที่ได้ค่ะ คอหลังได้เก้าเซนค่ะ เราตีเก้าเซนแล้วเราก็ตีตรงตั้งฉากขึ้นเลยนะคะ คอใหญ่สามเซนครึ่งค่ะ ตลอดแนวเลยนะคะสามเซนครึ่ง แล้วเราก็ตีวาดมานี่เลยค่ะ ที่คอ ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราจะแยกนะคะ ตัวนี้เราจะทำให้คอตั้งหน่อยค่ะแต่ถ้าบางคนก็ไม่แยกก็ได้นะคะ เราจะแยกตรงข้างคอเนี่ยค่ะ จุดห้า แล้วเราก็จะตีเฉียงมาแบบนี้นะคะ แยกจุดห้า ตีเฉียงมาตรงจุดนี้อีกค่ะ แยกจุดห้า ค่ะ เราหากระดาษมาเลยนะคะ เราจะแยกให้ดูเลยค่ะ เราตัดก่อนนะคะ เราตัดคอก่อน ค่ะที่เราได้เราจะแยกให้ดูนะคะ นี่ค่ะเราตัดแบบนี้แยกค่ะ เรากระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะมาแยกค่ะ ตรงจุดนี้ให้ได้จุดห้านะคะ จุดห้าตลอดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จุดห้าเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ปิดสกอตเทปค่ะ ค่ะเราปิดตลอดแนวเลยนะคะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาวาดชิ้นหลังใหม่นะคะวาดตัวข้างหลังนะคะท้องหลังนี้เราจะวาดให้เป็นเส้นตรงลงเลยนะคะตรงลงมา แล้วเราก็ตีเส้นตั้งฉากค่ะตั้งฉาก แล้วเราก็ให้ได้สามเซนครึ่งตลอดแนวนะคะ สามเซนครึ่ง สามเซนครึ่งมาตลอดเลยค่ะ เราตีโค้งมาเลยนะคะตีโค้งมาตรงที่เราวาดเป็นคอค่ะ ตีโค้งคอเนี่ยค่ะที่เราวาดเป็นคอแหลมนะคะคอแหลมที่เราได้นะคะเราตีเฉียงมานี่เลยค่ะข้างหน้านี่เลย ตรงข้างหน้านี่จุดนี้เลยค่ะเราได้แล้ว ค่ะพอเราได้จุดคอแล้วเราก็วาดตัดได้เลยนะคะเนี่ยค่ะตามจุดคอ ค่ะนี่จุดคอที่เราได้ค่ะ นี่ค่ะเราตัดได้เลยตามที่เราเฉียงมานะคะ นี่เราจะตัดให้ดูก่อนค่ะแล้วเราก็จะมาวาดรักแร้นะคะตรงที่เราเราได้รักแร้ที่เราได้แล้วนะคะคือจุดนี้รักแร้เราตรงจุดนี้พอดีเลยค่ะ เราจะลงประมาณสองเซนนะคะที่เราได้เราบวกบวกรักแร้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราจะมาวาดค่ะมาวาดช่วงสะโพก ช่วงอกค่ะอกห่างเก้าเซน ช่วงล่างก็เก้าเซนเหมือนกันนะคะ เก้าเซน เราตีตรงเลยค่ะ เก้าเซนตรงจุดนี้นะคะเราต้องห่างประมาณสองเซนครึ่งแล้วจะได้เฉียงสวยค่ะเราตีเฉียงมาเลยค่ะ ค่ะเราตีเฉียงมาเลยค่ะ ตีกระดาษหน่อยนะคะกระดาษจะบางไปนิดนึงค่ะ ค่ะเกล็ดค่ะเกล็ดเราจะได้ประมาณเกล็ดข้างละเซนครึ่งนะคะเซนครึ่งก็เป็นสามเซนค่ะเราล่นเกล็ดลงมาเซนครึ่งค่ะเราวาดเลยค่ะ วาดตีลงมาเดี๋ยวเราจะคัดอกนะคะตรงจุดนี้เราจะห้าเซนนะคะแบ่งครึ่งสะโพกใหญ่ห้าเซนแบ่งครึ่งค่ะตีลงมาเลยค่ะ ค่ะเอวเราเข้าประมาณสองเซนค่ะ เราตีเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่วงอก ช่วงอกตัวนี้เราจะบวกประมาณแปดเซนนะคะ ช่วงเอวหกเซน สะโพกแปดเซนค่ะ ช่วงชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าตัวนี้เราจะทำเป็นโค้งค่ะ เราจะวาดโค้งเรากะเลยนะคะ วาดโค้งมานี้ได้เลยค่ะ วาดโค้งตีโค้งมานี้ได้เลยค่ะ สะโพกเราขึ้นหนึ่งเซน จะวาดช้อนขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ วาดช้อนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ นี่เราก็จะได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ คือตัวจุดนี้เราจะเป็นกระดุมห่วงนะคะ กระดุมห่วงตรงจุดนี้ค่ะ ตรงนี้หนึ่ง แบ่งช่วงให้ได้ห้า ห้า ห้าห่วงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแบ่งค่ะ แบ่งให้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ห้าห่วงที่เราได้ ค่ะ เราได้แล้ว เราจะมาดูชิ้นหลังต่อไปนะคะ ชิ้นหลังที่เราทำ ชิ้นหลังตรงบ่านี่ค่ะ เราจะเผื่อประมาณจุดห้านะคะ การคือการ บ่าหลังจะแน่นเกินไปนะคะ เราจะเผื่อสักจุดห้าค่ะ แล้วเราก็วาดเลยค่ะ วาดตามรักแร้ที่เราได้เลยค่ะ วาดเลยค่ะ เอวเราเข้าสองเซน ตามที่เราบวกค่ะ สองเซน ตัวนี้คือจะเป็นไซส์มาตรฐานก่อนนะคะ ถ้าตามลูกค้าก็จะไม่สองเซนเสมอไปนะคะ นี่ค่ะ ชายขึ้น หนึ่งเซน สะโพกค่ะ ถ้าเราไม่มีซิปหลัง ช่วงตรงจุดนี้เราจะแบ่งครึ่งนะคะ จุดนี้แบ่งครึ่ง วัดตรงจุดเอวนะคะ ที่สิบสองก็ได้สิบเอ็ดเซนค่ะ ตีตรงเลยนะคะ เกรดใหญ่เซนครึ่ง เซนครึ่งค่ะ เราขึ้นตรงจุดนี้สองเซน เราตีเลยค่ะ ตรงนี้ลงห้าเซนค่ะ ค่ะ ตัวนี้เราจะเอาคัดบ่านะคะ คัดบ่าเราจะคัดตรงช่วงจุดบ่านี่เลยนะคะ เราจะตีคัดมาเลยค่ะ ตีโค้งคัดบ่ามานี่ที่ที่ที่เกตนี้ได้เลยนะคะ ที่เกตนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ตีเลยค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเกตคัดบ่า คัดบ่าหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราได้แล้ว คือนี่คือชิ้นหลังค่ะ นี่ชิ้นหลัง ค่ะ นี่คือชิ้นหน้า เราก็จะมาวาดนะคะ คัดอก คัดอก เราจะวาดตรงจุดนี้ตรงบ่าเลยค่ะ เราจะคัดมาตรงที่จุดนี้อกนี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราวาดคัดโค้งมาเลยค่ะ อกเราจะต้องลงหนึ่งเซนครึ่งนะคะ อกจะได้ไม่ลอยค่ะ ตรงนี้ก็จะวาดโค้งๆเข้ามาหน่อยช้อนๆเลยค่ะ ตรงจุดนี้ อกจะได้สวยค่ะ ตรงจุดนี้ ขอติดกระต๊อเทปหน่อยค่ะ ค่ะ นี่คือการสร้างคอ จีนตั้งนะคะ คอจีนตั้ง คอแหลมตั้งค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเป็นแบบนี้ คอก็จะตั้งเป็นมุมแบบนี้ค่ะ ก็ตรงจุดนี้คอก็จะเข้าไปตั้งๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ สำเร็จแล้วคือตัวต่อไปเลยทำให้ดูอีกนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ